ถัดมานักปรัชญาหญิงอีกคนที่ชื่อว่าจูดิธ จาร์วิส ธอมสันได้นำแนวคิดของฟุตไปต่อยอดด้วยสถานการณ์ที่สะเทือนใจไม่แพ้กัน ลองนึกภาพว่าคุณตื่นขึ้นมาในโรงพยาบาล และพบว่าตัวของคุณเองนั้นกำลังเชื่อมไตของคุณเข้ากับนักไวโอลินชื่อดัง ซึ่งกำลังป่วยหนักอยู่ นักไวโอลินจะต้องอาศัยไตของคุณผ่านกระบวนการทางการแพทย์ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 9 เดือน คุณจะยอมหรือไม่ ถ้าคุณปฏิเสธ นักไวโอลินคนนั้นเขาจะตายทันที คุณจะทำอย่างไรกับปัญหานี้ แน่นอน 1. คุณไม่ได้สมัครใจ 2. คุณไม่ได้รู้จักนักไวโอลินคนนั้น ถ้าเป็นคุณ คุณจะยอมให้นักไวโอลินคนนั้นใช้ไตของคุณเป็นเวลา 9 เดือนหรือไม่ หรือคุณจะเลือกที่จะปฏิเสธ และปล่อยให้นักไวโอลินคนนั้นตายลงไป กรณีนี้สะท้อนถึงคำถามเรื่องสิทธิส่วนบุคคลได้อย่างลึกซึ้ง แม้ว่าเรารู้ว่าการเสียสละของเราจะช่วยชีวิตใครสักคนได้ก็ตาม แต่เราจะต้องเสียสละแค่ไหน นี่คือคำถามที่ถูกนำไปใช้ในประเด็นทางจริยธรรม เช่น การทำแท้ง บางคนอาจบอกว่าชีวิตของเด็กทารกนั้นสำคัญกว่า แต่ทอมสันถามกลับว่าแล้วสิทธิของหญิงสาวเจ้าของร่างกายล่ะ สิ่งที่เธอชี้ให้เห็นก็คือ เราไม่สามารถตัดสินศีลธรรมแค่ด้วยผลลัพธ์ของมันได้ เพราะบางครั้งการบังคับให้ใครต้องเสียสละร่างกาย เพื่อช่วยคนอื่น อาจเป็นการล่วงละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานได้เช่นกัน ทั้งฟุตและทอมสันต่างไม่ได้บอกพวกเราว่าอะไรคือคำตอบที่ถูกต้อง แต่ทั้งคู่ทำให้พวกเราเห็นว่าการตัดสินใจในทางจริยธรรมไม่ใช่เรื่องของการนับจำนวนคน แต่คือการเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำนั้นสะท้อนว่าเราเป็นใครและเราเชื่อในอะไร ปรัชญาจึงไม่ใช่แค่เกมในทางเหตุผล แต่มันคือกระจกสะท้อนจิตใจของมนุษย์เมื่อเราเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่มีทางออก